เอาล่ะเธอจะเงียบแบบนี้ต่อไปใช่ไหมแซมมี่ เธอเอาไอ้นี่มาจากไหนฉันรอฟังอยู่นะ
ฉันไม่มีทางจะบอกอะไรเธอหรอกเฮ้ยฉันจะเงียบเป็นหอยกาบเลย
ที่เธอได้ชื่อว่าแซมเมือกมุ้งมิ้งก็ใช่จะไม่มีเหตุผลซะทีเดียว ในเมื่อเป็นแบบนี้ฉันก็จำต้องใช้มาตรการรุนแรงแล้ว
หยุดนะไม่นะได้โปรดรอเดี๋ยว สูสีเดี๋ยวสิหยุดก่อนฉันจะบอกเธอทุกอย่างเลย
ถ้าทำ quest นี้ล้มเหลว game over แล้ว
และฉันก็คิดว่าการเก็บความลับไว้กับตัวเองเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดซะเอง
เธอรู้ไหมฉันนึกไอเดียที่ดีกว่านั้นได้แล้วมาแก้มาเธอแล้วไปดูกันดีกว่าว่าคืออะไร ไงเหล่านักเดินทางทุกคนวันนี้เราจะมาทำหีบที่ไม่เหมือนใครกันนะแฟนๆเกมเกนชิน Impact จะต้องชอบแน่นอน
แล้วมันจะทำจากอะไรหรอเหล็กแก้วหรือไข่มุกจะเป็นแบบไหนฉันก็เตรียมมาหมดแล้ว
ฉันดีใจนะเพราะวัสดุหลักของเราสำหรับงานชิ้นนี้คือกระดาษลังไงล่ะ
โอ้แม่เจ้าสุดยอดฉันไม่ทันนึกถึงของพื้นๆแบบนั้นเลย
เชื่อฉันเถอะผลลัพธ์ที่ได้เธอจะไม่ผิดหวังแน่นอน
ดูเหมือนมันจะเล็กเกินกว่าจะเก็บความลับของฉันได้หมดไปนิดนึงนะ
งั้นเธอก็แบ่งปันความลับกับฉันได้นะถ้าเธอต้องการฉันจะไม่ว่าอะไรเธอเลย
ไม่จำเป็นฉันแบ่งปันให้ผู้ติดตามบน TikTok ของฉันไปแล้ว ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะซูซี่จะโชว์อะไรที่พวกคุณต้องเหวอกันแล้ว
แซมมี่ระวัง
โทษทีฉันมือลื่นน่ะ แบตหมดแล้วฉันยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะ หา
TikTok เอาไว้ที่หลังได้เลิกวุ่นวายก่อนแล้วมาดูชิ้นส่วนพวกนี้กันเถอะ
โอ้โอ้แล้วฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ทีนี้ก็มาลงสีทั้งหมดให้เป็นสีม่วงกันอย่าลืมสวมถุงมือป้องกันและสวมหน้ากากด้วยนะ สีสเปรย์จะต้องเหมาะสำหรับงานนี้มากแน่ ว้าวมาดูนี่สิ
ช่างเป็นสีม่วงสว่างสดใสอะไรขนาดนี้เหมือนในเกมฉันเลยฉันชอบมาก
ทุกคนหีบนี้จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะดังนั้นผนังด้านข้างจะต้องสั้นกว่าหน่อยมาติดกาวเข้าด้วยกันเถอะ
จำไว้ด้วยนะว่ากาวน่ะร้อนไม่อย่างนั้นคงไม่เรียกกันว่ากาวร้อนหรอก
แซมมี่เธอรู้สึกหนาวหรอสวมผ้าพันคอในบ้านเนี่ย
มันเป็นผ้าโพกต่างหากไม่ใช่ผ้าพันคอเธอไม่เข้าใจเทรนด์ในเทวัตเลย
โอ้นั่นสิงั้นมาคุยเรื่องนี้กันทุกคนพวกคุณรู้จักเกนชินอิมแพคกันไหม
งั้นกดไลค์ให้ด้วยนะฉันรอพวกคุณเหล่าผู้คลั่งไคล้เกมเกนชินอยู่
แซมมี่เธอดูเหมือนตัวละครสำคัญตัวหนึ่งในเกนชินเลย
ฮะเธอพูดถึงอะไรน่ะ โอเนตพลังช่วยด้วย
<laughs> ใครบางคนเล่นเกนชินเยอะไปแน่แซมมี่เริ่มใช้คำว่าเนตรพลังแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลยอุ๊ย ไม่เป็นไรแล้ว
เดี๋ยวแซมมี่คงจะกลับมาส่วนเรามาทำฝาต่อให้เสร็จนะเขย่าเขย่า แบบนี้จะนับว่าฉันมีพลังเวทหินแบบในเกนชินไหมนะ
ฉันจะเรียกว่าเป็นพลังธาตุการประดิษฐ์แบบใหม่ละกันซูซี่ฉันจะเลือกเธอเป็นตัวเล่นหลักเลย
เขินจังขอบใจจ้ะฮีโร่ของฉัน ฉันจะยกหีบทั้งเมืองเทวัตให้เธอเลย
ฉันไม่อยากได้หมดนะแค่ใบเดียวก็พอเพราะงานมาทำหีบใบนี้ให้เสร็จเร็วๆเถอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ใครๆก็ขโมยอัญมณีในนี้ไปหมดได้ง่ายๆเลยนี่นะแม้แต่ความลับที่ฉันซ่อนไว้ลึกที่สุดก็ด้วย
งั้นมาใช้เนตรพลังเพื่อปิดผนึกหีบกันเธออยากใช้ธาตุไหนดีล่ะ
ฉันเลือกได้ด้วยเหรอ
เอาน้ำไหม โอ้ ตื่นเต้นจัง
มาเลือกอย่างอื่นกันเถอะอันนี้เปียกไปหน่อยนะ
งั้นฉันเดาว่าเราจะข้ามธาตุน้ำไปเราไปเลือกสายฟ้าแทนใช่ไหม
แน่นอนต้องขอบคุณที่บิดาบาที่ฉันเป็นแบบกันน้ำ <laughs> แล้วก็แห้งด้วย เธอต้องใช้อัญมณี5 ชิ้นเลยเหรอแพงจัง
โอเคแล้วถ้าเป็นสีทองแบบนี้ล่ะ
ก็ยังไม่น่าประทับใจอยู่ดี
ฉันกล่อมเธอไม่ได้เลยแต่เดี๋ยวเธอจะได้เห็นทีหลังเองว่าของพวกนี้สำคัญยังไงแล้วก็เธอนึกได้หรือยังว่าสุดท้ายจะออกแบบหีบให้หน้าตายังไง
ฉันกำลังคิดอยู่ ตัวเลือกเยอะเหลือเกิน
โอ้นั่นสิเธอยุ่งมากเลยเพราะงั้นเธอไม่ว่าอะไรถ้าฉันจะเพิ่มของตกแต่งเอาเองแล้วนะ
วู้ฮู้ปลดล็อกระบบอธิษฐานได้แล้ว แบบว่าโชคดีนะซูซี่
จ้าจ้าทุกคนดูท่าว่าเราจะคิดไอเดียออกแบบกันได้อย่างอิสระเลยนะ
ในที่สุดฉันก็หาเธอเจอแม่ชีที่รักของฉันเอาอัญมณีของฉันไปให้หมดได้เลย
ได้จ้าแบบนี้นะ เดี๋ยวก่อน แซมมี่ทางนี้ดาวโลกเรียกแซมมี่เธอพูดถึงแม่ชีที่ไหนฮะโอเคหาใน Google กันไหนดูซิว่าใครคือแม่ชีในเกนชินอิมแพค ชื่อของเธอคือบาบาร่านั่นเองน่ารักสุดๆฉันดูเหมือนเธอคนนี้จริงๆหรอ
เธอทั้งใจดีและเอาใจใส่แล้วทุกคนก็รักเธอเธอยังอยากได้เหตุผลอื่นอีกไหม
ว้าวฉันอยากมีตำราคาถาสวยๆแบบนั้นบ้างจังทุกคนเราจะผสมผสานการออกแบบหลายอย่างในเกนชินไว้ในงานประดิษฐ์ของเรานะนั่นคือตำราคาถาบาบาร่าและสีสันของธาตุไฟฟ้าหยุดนะแซมมี่
ฉันทำผิดอะไร
เราคิดเหมือนกันเลยลวดลายนี้เหมือนที่อยู่บนหนังสือเลยเธอมีอีกไหม
มีอีกหลายอย่างนะ เลือกอันที่เธออยากได้ไปเลยฉันยกให้
ทุกคนใช้แบบร่างบนกระดาษนี้วาดเส้นลงบนลังนะ สิ่งที่พวกคุณต้องมีก็คือมือที่มั่นคงและดินสอแหลมๆ
เมือกก็จัดการได้นะเอามาให้ฉันสิซูซี่
ตามสบายเลยจ้าแซมมี่
ฉันทำเองได้แน่นอน เรียบร้อยบอกแล้วไงเธอช่วยตัดออกมาซูซี่เธออยู่ไหนนะ ไม่นะไม่ไม่ไม่ฉันต้องมีผู้ช่วยของฉันตรงนี้นะซูซี่กลับมาก่อน
เธอทำอะไรนะแซมมี่ฉันแค่ไปหยิบอะไรมาดื่มเองนะ
ขอบคุณเจ็ดเทพ แอมซูเธอช่วยทำอันนี้ได้ไหมนะ
ทุกคนพวกคุณขอให้ผู้ใหญ่ช่วยคุณในขั้นตอนนี้ได้นะ ยังมีแบบร่างบางอันเหลืออยู่เราจะจัดการพวกนี้แบบเร็วๆแล้วนะ
เร็วแค่ไหนฉันอยากเห็นบ้างโอเคพร้อมแล้ว
ทีนี้ก็ดูดีๆนะ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ฮึบ แล้วก็เรียบร้อย
เธอไม่ควรใช้พลังของเจ็ดเทพกับอะไรแบบนี้นะ
งั้นมาใช้พลังกันให้ดีๆหน่อยดีกว่าพักได้ ทุกคนดูสีสันสดใสนี่สิ
เอานี่ฉันเอากระดาษมาเพิ่มแล้วสูสี
ฉันอาจจะเห็นด้วยกับเธอเรื่องสีม่วงเข้มนะแต่น้ำตาลเนี่ยแซมมี่เธอทำเละหมดแล้วใช่ไหม
อะไรนะไม่ใช่ฉันแค่เพิ่งเปลี่ยนใจ เราไม่จำเป็นต้องลอกทุกอันให้เหมือนกันก็ได้นี่นา
เธอพูดถูกใช้จินตนาการของพวกคุณได้เสมอเลยนะ
ว้าวตื่นเต้นจัง
<laughs> แซมมี่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้เธอใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยการร่อนกระดาษสีพวกนี้นะ
อย่างน้อยก็ได้คุ้มที่ลองอะนะ
เราติดกาวลวดลายตรงนี้ลงบนกระดาษสีจากนั้นเราก็จะเอามาใช้ตกแต่งหีบทั้งใบ
สุดยอดไปเลยแล้วกาวอยู่ไหนล่ะฉันจะใช้เป็นอาวุธของฉันเอง
ระวังหน่อยค่ะคุณไม่อย่างนั้นคุณจะเผลอติดตัวเองไปด้วยเราสู้กลับไม่ได้นะ
ฉันแพ้แล้วอย่าทำพลาดเหมือนฉันนะทุกคน
โอเคทีนี้เราก็เริ่มตกแต่งหีบของเราได้มันจะต้องออกมาดูน่าทึ่งมากแน่
นี่คือชิ้นแรกฉันรอคอยช่วงเวลานี้มาเป็นล้านปีแล้ว
เธออายุเท่าไหร่กันแน่นะแซมมี่โอเคปล่อยให้เรื่องนี้เป็นความลับอีกอย่างละกัน
ฉันจะเก็บความลับนี้ไว้ในหีบด้วยเพราะงั้นฉันเลยต้องป้องกันไว้แบบนี้ฉันจะได้ไม่เผลอพูดออกมา ฉันเก็บทองไว้ด้วยฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆ
พูดแบบปกติก็พอนะแซมมี่
อ้าวทีบิดาบ้าอากาศบริสุทธิ์จริง
ให้ฉันช่วยเธอเรื่องสมบัตินะแล้วของตกแต่งชิ้นสุดท้ายนี้ยกให้เธอ
ขอบใจนะเฮ้เธอเอาเหรียญในเกมชิงของฉันไปหมดเลยนี่หลอกกันได้ร้ายกาจมาก
ฉันจะจ่ายให้เธอถ้าเธอตกแต่งเสร็จไวตกลงไหม
ไม่กี่วินาทีก็เสร็จ
ด้านตัดสีทองต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน
เอานี่ไปกินฉันจะอัดนาย เป็นตัวละครในเกมนี้เหนื่อยจริงๆตะโกนตลอดเวลาจนคอฉันแสบไปหมดแล้ว
เธอต้องพักผ่อนสักหน่อยนะไม่ต้องห่วงเธอต้องได้ใช้งานเนตรพลังของเธอแน่ แล้วนับแต่นี้ไปความลับและสมบัติของเธอก็จะปลอดภัยไร้กังวล
โอ้กว่าจะเสร็จฉันขอเข้าไปพักในนั้นแป๊บนึงได้ไหมฉันก็อยากรู้สึกปลอดภัยเหมือนกันนะ ปิดได้เลยซู
<laughs> ได้สิแล้วพอเธอสดชื่นขึ้นการตกแต่งก็คงจะเสร็จพอดีทุกคนมาดูนี่สิใส่อัญมณีลงไปเพื่อเพิ่มการป้องกันเป็นพิเศษด้วยเวทมนต์กันน่าสนใจแล้วฉันจะใช้เวทมนต์ของฉันได้ไหมนะ เก็บรายละเอียดสุดท้าย ทีนี้ก็ปลุกเจ้าเมือกของเรากันได้แล้ว ว้าวเวทมนต์ของฉันได้ผลจริงๆเหรอเนี่ย
ฉันก็เรียนเวทมนต์มานิดหน่อย ทุกคนมาดูงานประดิษฐ์ของเราเป็นครั้งสุดท้ายกันเถอะ
ได้เลย
โอเค ยังเหลือความลับเล็กๆอีกอย่าง เอ๊ะ ฮ่าฮ่า แล้วนี่ก็คืออย่างสุดท้าย รับรองได้เลย
เฮ้ยฉันเล่นเกมค้างไว้อยู่นะ
ทุกคนหีบเกณฑ์ชินชัยบรรจุได้ทั้งคริสตัลเวทมนต์ความลับและแม้แต่ โอ้ย
แต่อย่าคิดจะเอาของทุกอย่างในบ้านมาใส่ในนี้หมดนะ
กดไลค์ให้เราหน่อย และอย่าลืมกดติดตามล่ะ บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่นะทุกคน <laughs>